สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ 4 ตุลาคม 2567 นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อ่างเก็บน้ำลำพะยังตอนบนนะครับ บ้านนาวีนะครับ อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อันนี้คือด้านใต้อ่างนะครับ เอาซ้ำแดดบดสิถ่ายเบิ่งนะครับ อันนี้เป็นด้านใต้คูเขื่อนนะครับ คูอ่างก็สิเห็นเลี้ยงงัวนะครับ เนี่ยเด้อ เลี้ยงงัว เอานี่เทือกเขาภูพาน อันนี้เป็นวัวควายของพี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่บ้านอยู่แถวอ่างเก็บน้ำนะครับ บริเวณนี้คือบ้านนาวีนะครับ ตำบลสงเปื่อย อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่ครับ จะเห็นงัวกำลังกินหญ้านะครับ หลายเลยครับ หลายตัวเติบครับนี่ วัวนะครับนี่ เอาของชาวบ้านนะครับ นะครับ ตะเว็นก็กำลังมีขี้ฝ้าก้อนหนึ่งบังครับนี่ครับ เอาพอดีเป็นฮ่มให้ได้ถ่ายนะครับ นี่ครับ นี่คือสันเขื่อนนะครับ ยาวประมาณ 700 เมตรครับ สันเขื่อนประมาณ 700 เมตรนะครับ ผมอยู่ประมาณจักเกือบกลางๆนะครับ บริเวณสันเขื่อนนะครับ นี่นะครับ สันเขื่อนเกือบ 700 เมตรนะครับ เอา นี่ครับ ไปทางด้านนี้ นี่ครับ ด้านนี้ครับ รถผมจอดอยู่ทางด้านนี้นะครับ นี่คือเทือกเขาภูพานนะครับ เทือกเขาภูพานนะครับ อ่างเก็บน้ำลำพะยังตอนบนนะครับ หรือพี่น้องท้องถิ่นสิเอิ้นว่า หรือเรียกว่าอ่างเก็บน้ำวังคำนะครับ กะสิสร้างอยู่บริเวณเทือกเขาสองลูกนะครับ นี่เป็นเทือกเขาที่ย่อยมาจากเทือกเขาภูพานนะครับ กะสิสร้างระหว่างเขาสองลูกนะครับ กะสิได้คูของคูเขื่อนที่ผมยืนนี่นะครับ มันก็เป็นใต้เขื่อนนะครับ นี่ครับ อ่างเก็บน้ำลำพะยังตอนบนนะครับ นะครับ นี่ครับ อ่างเก็บน้ำลำพะยังตอนบนนะครับ เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ นะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 มีดำรินะครับ เมื่อปี 2535 นะครับ นะครับ ก็เริ่มดำเนินการเมื่อปี 2538 นะครับ 2540 ก็เริ่มเก็บกักน้ำได้นะครับ อ่างเก็บน้ำลำพะยังตอนบนนะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดกลางนะครับ มีความจุประมาณ ครั้งแรกที่ก่อสร้างนะครับ ประมาณ 3,500,000 ลูกบาศก์เมตรนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ พัฒนานะครับ ขึ้นเก็บกักได้ 4 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ เอาถือว่าใหญ่พอสมควรครับ เดี๋ยวนี้เดือนตุลาคมนะครับ วันที่ 4 นะครับ ก็ถือว่าน้ำนี่ก็อยู่บริเวณประมาณจักครึ่งหนึ่งนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งของอ่างนะครับ นี่ครับ อันนี้เรียกว่าเป็นดินเหนียว ดินเหนียวแกนหินทิ้งนะครับ นี่นะ กลางๆ สิเป็นดินเหนียวครับ นะครับ เป็นสันเขื่อนแกนดินเหนียวนะครับ แกนดินเหนียวอยู่กลาง แล้วก็สิขอบๆ ก็สิมีเรียกว่าหินทิ้งแกนดินเหนียวนะครับ นี่ครับ ลมพัดเย็นสบายครับ เอา บริเวณที่น้ำไหลลงมานะครับ เรียกว่าน้ำยั่งนะครับ เป็นห้วยน้ำยั่งไหลลงมา มาลงเขื่อนนะครับ แล้วก็ไหลจากเขื่อนไปพู้นนะครับ ไปอำเภอเขาวงนะครับ อำเภอนาคูนะครับ อำเภอห้วยผึ้ง อำเภอกุฉินารายณ์ อำเภอโพนทองนะครับ อำเภอเสลภูมินะครับ ไปตกแม่น้ำชีอยู่อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดยโสธร บริเวณบ้านแจ้งน้อยนะครับ ตำบลค้อเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดยโสธรนะครับ นะครับ แม่น้ำยัง นี่คือต้นกำเนิดแม่น้ำยังครับ บริเวณอ่างเก็บน้ำลำพะยังตอนบน หรืออ่างวังคำนี่แหละนะครับ แม่น้ำยังนะครับ ไหลไปตกจังหวัดยโสธรนะครับ มีความยาวประมาณ 225 กิโลเมตรนะครับ เอาถือว่าไกลพอสมควรครับ 225 กิโลเมตรนะครับ ลำน้ำยัง แม่น้ำยังครับ เอาถือว่ากำเนิดอยู่นี่แหละครับ อยู่อ่างเก็บน้ำลำพะยังตอนบนนะครับ นี่เด้อ ภาพวิวทิวทัศน์สวยๆ นะครับ ของอ่างเก็บน้ำลำพะยังตอนบนนะครับ หรืออ่างเก็บน้ำวังคำนะครับ ที่ท้องถิ่นเอิ้นนะครับ นะครับ บริเวณนี้เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำยังนะครับ หรือลำน้ำยังนะครับ นะครับ ถ่ายพี่น้องสวยๆ นะครับ อ่างเก็บน้ำลำพะยังนะครับ สิได้ประโยชน์คือเกษตรกรนะครับ ใช้น้ำจากอ่างเก็บน้ำนะครับ อ่างเก็บน้ำลำพะยังตอนบนนี่เป็นลักษณะการส่งน้ำเป็นท่อส่งน้ำใต้ดินนะครับ ท่อส่งน้ำใต้ดินแล้วก็ไปเปิดเอา คล้ายๆ เปิดเอาน้ำประปานะครับ คล้ายๆ ก๊อกประปานะครับ โดยบ่แม่นระบบคลองส่งน้ำเลยครับ เพราะฉะนั้นการใช้น้ำของลำพะยังตอนบนนี่สิประหยัดน้ำนะครับ เพราะว่าเป็นการที่ควบคุมน้ำได้โดยการเปิดปิดวาล์วนะครับ นะครับ สิมีวาล์วให้เกษตรกรใส่เป็นจุดเป็นจุดลงไปนะครับ ตลอดเส้นท่อน้ำที่ส่งไปนะครับ จะควบคุมตำบลสงเปือยครับ ตำบลคุ้มเก่านะครับ แล้วก็ลงไปทาง อำเภอกุฉินารายณ์ยังบ่ถึงนะครับ ตำบลหนองหางยังบ่ฮอดนะครับ เพิ่นกะเดี๋ยวนี้ก็สิได้อยู่บริเวณนะครับ บ้านดงหมูนะครับ ตำบลคุ้มเก่า แล้วก็บ้านนาวีนะครับ บ้านกุดบอด ตำบลสงเปื่อยนะครับ บริเวณอยู่ใต้อ่างเก็บน้ำนะครับ ที่ใช้ประโยชน์จากน้ำ ก็ถือว่าใช้น้ำได้ตลอดปีครับ เอา พี่น้องก็เฮ็ดเกษตร เฮ็ดปลูกพืชปลูกผักได้ตลอดปีเลยครับ เพราะว่าน้ำมีตลอดปีนะครับ เป็นการใช้น้ำที่แบบประหยัดนะครับ เป็นระบบท่อส่งน้ำนะครับ เอาเป็นแห่งแรกนะครับของประเทศไทยแหละครับ ที่เป็นระบบท่อส่งน้ำนะครับ นี่คืออ่างเก็บน้ำลำพะยังตอนบนนะครับ เป็นโครงการในพระราชเนื่องจาก เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ราษฎรได้ทำเกษตรตลอดปีนะครับ เศรษฐกิจดีมีกินมีใช้นะครับ เพราะมีน้ำใช้ในการทำการเกษตรได้ตลอดปีนะครับ เป็นระบบน้ำแบบท่อส่งน้ำนะครับ จึงประหยัดน้ำแล้วก็ใช้สะดวกสบายนะครับ เกษตรกรสิใช้น้ำก็เปิดวาล์วเอานะครับ คือน้ำประปานะครับเด้อ เอา สันเขื่อนนี่ยาวประมาณ 700 เมตรครับ ยามมื้อแลงมาออกกำลังกายนี่เหมาะเลยครับ ครับ นี่คือน้ำที่ล้นจากฝายน้ำล้นนะครับ ลงมาจากอ่างเก็บน้ำลำพะยังตอนบนนะครับ ก็สิลงไปนี่เป็นแม่น้ำยังนะครับ ลำน้ำยังครับไปนี่นะครับ นี่คือเป็นร่องน้ำเก่าของลำน้ำยังนะครับ เพิ่นมาสร้างเขื่อนแล้วนะครับ เพิ่นสิเฮ็ดเป็นซีเมนต์แบบนี้แหละครับ นี่ลอดไปจากเขื่อนนะครับ นั่นก็เป็นคูเขื่อนนะครับ อันนี้เป็นท่อนะครับ ท่อส่งน้ำระบบท่อครับ สิเป็นท่อจังซี่แหละครับ นะครับ อันนี้คือส่งข้ามลำน้ำยังครับ นี่คือลำน้ำยัง ลำน้ำยัง ก็ส่งท่อมาแต่เขื่อนนะครับ ส่งเป็นระบบท่อแบบนี้แหละครับ มานะครับ ส่งเป็นระบบท่อบักใหญ่เลยครับ นะครับ แล้วก็ฝังดินนะครับ มาตรงบริเวณนี้นะครับ เมื่อข้ามลำน้ำยังมาแล้วนี่ ที่ผมอยู่นี่คือลำน้ำยังนะครับนี่ ลำน้ำยังเก่านะครับนี่ เป็นห้วยน้ำยังเก่านะครับ ที่กำเนิดจากเทือกเขาภูพานที่ผมพาเบิ่งอยู่อันคูเขื่อนเมื่อกี้นะครับ อันนี้เป็นท่อส่งน้ำนะครับ ท่อส่งน้ำ นี่ครับ ท่อส่งน้ำใหญ่ๆ นี่จากลำพะยังนะครับ นี่ไปกะสิฝังดินไปครับบัดนี้นะครับ เมื่อข้ามลำห้วยลำพะยังแล้วก็สิฝังดินไปนะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งว่าไปโผล่อยู่นาของพี่น้องเกษตรกรจังใดเลยครับ นะครับ ผมอยู่ริมน้ำยังครับนี่ นี่ต้นกำเนิดแม่น้ำยังนะครับ ไหลไปตกแม่น้ำชี บ้านแจ้งน้อยนะครับ ตำบลค้อเหนือ อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดยโสธรนะครับ มีความยาวจากนี้ไปเลยครับ ประมาณ 225 กิโลเมตรนะครับเด้อ เรียกว่าแม่น้ำยัง ผมอยู่ต้นกำเนิดแม่น้ำยังครับ แม่น้ำยังนะครับ เอาบาดนี้อาจจะพาพี่น้องไปเบิ่งนี่ครับ นี่ครับ มาฮอดนี่ก็ฝังดินครับนี่ ฝังดินไว้เลยนี่ครับ มันสิเป็นไปนาพี่น้องเกษตรกรนะครับ สิไปแบบใต้ดินนะครับ นี่ครับ เริ่มจากนี่แหละครับ เป็นท่อใต้ดินนะครับ นี่ครับ ขึ้นมาข้างเทิง ก็สิฝังใต้ดินไปนี่นะครับ ไปลงนาพี่น้องเกษตรกรนะครับ นี่ครับ ก็สิไปตามถนน ถนนนี่สิไปตามท่อส่งน้ำนะครับนี่ ถนนนี่เกษตรกรนี่เป็นท่อส่งน้ำไป เดี๋ยวจะพาพี่น้องตามไปเบิ่งครับ นี่นะครับ ถนนนี่คือถนนที่ไปนำท่อส่งน้ำนะครับ จากลำพะยังตอนบนนะครับ ที่ผมพาพี่น้องเบิ่งอยู่เทิงนะครับ บัดนี้ผมสิพามาเบิ่งหม่องเกษตรกรใช้น้ำครับนี่นะครับ เป็นวางท่อใต้ดินมาที่ผมพาเบิ่งเมื่อกี้นี่ ท่อใหญ่ๆ นะครับ นะครับ เพิ่นก็สิวางมานะครับ นี่ครับ วางตามท่อมานะครับ นี่วางตามเนี่ยนะ ตามมานี่ครับ มาเป็นท่อ พอมานี่แล้วก็สิเป็น โอ้ หนักเลยครับนี่ จะเป็นวาล์วครับ น้ำอยู่ในนี่ต้องเปิด เปิดนี่ครับ เป็นเปิดวาล์ว แต่ว่าโยกบ่ได้ครับ มันหนักนะครับ จะเป็นท่อเปิด เปิดแล้วน้ำจะออกนี่ครับนี่ ออกนี่นะครับ นี่เปิดวาล์วตัวนี้นะครับ เปิดวาล์วเลยนะครับ เปิดวาล์ว แต่นี่เพิ่นบ่ได้ปล่อยน้ำมาครับ เปิดวาล์วนะครับ เปิดวาล์วตัวนี้ น้ำก็สิไหลลงไปใส่นาข้าวนะครับ ของพี่น้องเกษตรกร โอ้ นี่ครับ นาข้าว มองเห็นเทือกเขาภูพานนี่ครับ อ่างเก็บน้ำอยู่นี่ครับนี่ ผมลงมาประมาณจัก 100 เมตรนี่ครับ ผมลงมาหม่องห้วยลำพะยัง แล้วก็พาพี่น้องเบิ่งท่อส่งน้ำก็สิมานี่นะครับ ใต้ดินมานี่ มานี่ก็สิเฮ็ดขึ้นมานี่นะครับ เป็นวาล์วนะครับ แล้วก็พี่น้องอยากใช้น้ำก็เปิดวาล์วเลยนะครับ สะดวกสบายนะครับ เป็นการประหยัดน้ำนำนะครับ อ่างเก็บน้ำลำพะยังตอนบน บ่ส่งน้ำแบบคลองส่งน้ำครับ สิส่งแบบท่อแบบนี้แหละครับ เปิดเอาแบบนี้ นี่ครับ ลงไป นี่ครับ นาข้าวเขียวๆ นะครับ อาศัยน้ำจากลำพะยังตอนบนนะครับ สามารถเฮ็ดนาได้หลายกว่าเทื่อหนึ่งนะครับเด้อ เอานี่ครับ สิมีเป็นจุดเป็นจุดห่างกันประมาณจัก 100 เมตรได้ครับนี่ ประมาณ 100 เมตรก็สิมีจุดต่อไปนะครับ จุดต่อไปเรื่อยๆ นะครับ นั่นที่มองเห็นเนี่ยประมาณจัก 100 เมตรนี่แหละครับ ก็สิมีเป็นจุดเป็นจุดไปนะครับ พี่น้องก็สิเปิดน้ำใช้เลยนะครับ โอ้ ข้าวเขียวงามครับ นี่คือข้าวอำเภอเขาวงนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ถือว่าอุดมสมบูรณ์นะครับ นี่เอาพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับเด้อ ระบบการส่งน้ำจากอ่างเก็บน้ำลำพะยังตอนบนนะครับ เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ถือว่าพี่น้องประชาชนนะครับ ชาวอำเภอเขาวงนะครับ ตำบลสงเปือยกับตำบลคุ้มเก่า ได้ประโยชน์จากโครงการนี้หลายนะครับ พี่น้องสามารถที่ปลูกเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียง โอ้ หลายครับ ตำบลสงเปือยนะครับ ถือว่าเพิ่มรายได้ให้พี่น้องตลอดปีนะครับ ให้พี่น้องตลอดปีนะครับ เอาแม่นหยังนั่น จั่นห่างปลาบ่ครับนั่นบ่ จั่นใส่ปลา จั่นใส่กบ เอา เพิ่นใส่ไว้ เพิ่นดักไว้ครับ เอา ทางพี้ก็ใช้ได้ครับ โดยเพิ่นสิต่อท่อข้ามลอดถนนไปนะครับ นี่ครับ เป็นท่อลอดถนนนะครับ นี่เด้อ นี่ท่อจากวาล์วนี่แหละครับ ต่อมาลอดถนน ลอดถนนนี่ครับ ลอดถนนขึ้นไปเพื่อที่ไปใส่ทางเทิงก็ได้ครับ เป็นต่อใส่ได้อยู่ครับเด้อ เอา นี่คือประโยชน์นะครับ เอา ขอบคุณพี่น้องทุกๆ ท่านนะครับเด้อที่ติดตามรับชมนะครับ เอา ก็พาพี่น้องเบิ่งลำพะยังตอนบนแล้วก็วิธีการใส่น้ำนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกๆ ท่านครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ